สวัสดีค่ะ อารมณ์เย็นขึ้นมากแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ เมื่อวานนี้มีคนเข้ามาพูดคุยเยอะแยะมากมายเลย บางคนก็บอกว่าแอดฟาดได้ดีมาก เอาอีกเอาอีกนะคะใจเย็นๆนะคะลูกเหลือที่ไว้ให้พี่เดินบ้างนะคะ แต่ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะ ก็เป็นว่าใดๆขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับกำลังใจที่มอบให้กันนะ แล้วก็หลายคนก็ออกมาปกป้องน้องลิสกันเยอะแยะเลยอะซึ่งแอดไปอ่านคอมเมนต์แล้วรู้สึกแบบ รักมากนะคะ ขอบคุณมากๆเลย วันนี้แอดก็เลยเข้าสู่โหมดปกติแล้วนะคะ เราก็มาอวยลูกสาวกันต่อกับ LILIFILM Official 5 ล้าน Subscribe แล้วค่ะ Oh my god ขอรีวิวสั้นๆกับการรับชมช่อง LILIFILM Official หน่อยนะคะ ใครตามช่องนี้เนี่ยจะรู้ดีว่าเจ้าของช่องนั้นอินดี้นะ ตอนนี้ก็หายไปร่วมครึ่งปีได้แล้วมั้งนะ ห่างหายไปเลยนะคะ แต่จริงๆวิดีโอไม่เยอะมากนะคะสำหรับช่องนี้แต่ว่าคุณภาพทั้งนั้น จะบอกเลยว่าเจ้าของช่องสวยมาก ใครถามว่าเจ้าของช่องคือใครเลย เขาสวยมาก สวยถึงขนาดฟาด global brand ดังไป 3 แล้วก็ยังไม่หมดนะคะ เต้นเก่งมาก เต้นโคตรเก่ง แล้วก็ใครชอบเต้นคุณต้องติดตามเขา มีเซอร์ไพรส์มาให้เราดูตลอดเวลา ถ้าคลิปก่อนหน้าเขามาในลุคสาวสวย คลิปต่อไปเขาอาจจะมาในลุคหลัวๆก็ได้ จริงๆ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ แต่จะบอกว่าการประชาสัมพันธ์นะมันเป็นสิ่งที่สำคัญ หลายคนไม่ทราบนะคะว่าน้องลิซ่ามีช่อง YouTube ส่วนตัวด้วย อันนี้คือแบบเรื่องจริงเลยนะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยคนใกล้ตัวแอนนี่แหละ เพื่อนๆพี่ๆที่เขารู้จักน้องอ่ะเขาชื่นชมน้องนะ แต่อาจจะแบบไม่ได้ตามอย่างใกล้ชิด พอเวลาเราถามว่าแบบเฮ้ยพี่ถามหน่อยดิ รู้ป่ะว่าน้องลิซ่ามีช่องส่วนตัวใน YouTube ด้วย เอาจริงๆ 50-50 เลยค่ะ บางคนบอกว่ารู้ บางคนบอกว่าเฮ้ยไม่รู้ไม่รู้จริงๆแล้วก็แบบอ้าวน้องเขาทำ YouTube ด้วยเหรอ แล้วทำเกี่ยวกับอะไรอ่ะ นั่นไง คือมันไม่รู้จริงๆเว้ย มันมีหลายคนไม่รู้จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะ ใครชอบน้องรักน้อง อยากให้ไปกดติดตามให้น้องกันนะคะ แล้วก็ใครมีเพื่อนมีพี่มีน้องที่รู้จักใกล้ๆตัวเราแล้วแบบพูดถึงน้องลิซ่าหรือชื่นชมน้องลิซ่าอย่างเงี้ยลองบอกเขาดู เพราะว่าหลายคนเขาไม่รู้จริงๆนะว่าน้องมีช่องของตัวเองใน YouTube ด้วย มันดูเป็นเรื่องไม่น่าเชื่อนะคะ แต่มันคือเรื่องจริงนะ อันนี้บอกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงคลิปนี้ก็ถือว่ามาช่วยกันกระจายข่าวแล้วกันนะคะ ให้ทุกคนรับรู้ว่าน้องลิซ่ามีช่อง YouTube ส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ และตอนนี้ก็มีผู้ติดตามไป 5 ล้านคนเรียบร้อยแล้ว ไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดานะ ก็ก่อนจากกันไปนะคะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าอีกครั้งหนึ่งนะ เดินทางมาถึง 5 ล้าน Subscribe ใน YouTube แล้ว แล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวมันก็จะไปต่อนะถึง 10 ล้าน Subscribe ไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะ ยังไงก่อนจากคลิปนี้กันไป อยากให้แฟนๆเข้ามารีวิว การรับชมช่อง LILIFILM Official กันเยอะๆนะคะ พอเวลาแบบใครผ่านไปผ่านมาแล้วอ่านเห็นคอมเมนต์แล้วแบบเฮ้ยช่องนี้มันดีขนาดนี้เลยเหรอ เขาจะได้แบบกดเข้ามาติดตามกัน ยังไงก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ